ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านมารับชม Mercedes-Benz นะครับ ตัว E-Class นะครับ ตัวถัง ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ นะครับ มาเป็น Cabriolet เลยนะครับ รถคันนี้พวงมาลัยซ้ายด้วยนะครับ นับคันในประเทศไทยได้เลยนะครับ ได้เข้ามาทำการ Restore ระบบเครื่องเสียงใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนวิทยุตัวใหม่เป็นของ Alpine นะครับ ยู ที อี เจ็ดสิบสาม อี บี ที นะครับ ตัววิทยุสามารถที่จะเปลี่ยนไฟเป็น Amber สี Amber ได้นะครับ ที่เข้ากันกับตัวรถนะครับ ตัวลำโพงจะเป็นของ Audison ทั้งเซตเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำโพงชุดหน้านะครับ ประกอบด้วยลำโพงที่อยู่บนแดชบอร์ด ที่แผงประตูนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งแผงด้านหลังนะครับ จะเป็นอยู่ในตระกูล เอ พี Prima นะครับ แล้วก็ตัวตู้ซับนะครับสำเร็จรูป Audison เอ พี บี เอ็กซ์ สิบ เอ เอส ทู นะครับ เป็นตัวที่ขายดีนะตอนนี้เลย แล้วก็เดินสายลำโพงใหม่ทั้งหมดนะครับ เป็นของ Monster Cable นะครับ รุ่น เอ็ม บี หกร้อย เอส นะครับ เดี๋ยวการติดตั้งเป็นแบบไหนอย่างไร เราไปรับชมกันนะครับ เริ่มแรกนะครับ จะให้มาชมในส่วนของตัวลำโพงชุดหน้าที่อยู่บนแผงหน้าปัดกันก่อนนะครับ ของเดิมเนี่ยจะเป็นลำโพงขนาด สี่ นิ้วนะครับ ไม่มีลำโพงเสียงแหลมนะฮะ เราได้ทำการติดตั้งตัว Audison เอ พี เอ็กซ์ สี่ เข้าไป เป็นลำโพง สี่ นิ้วเช่นเดิมนะครับ แล้วก็รองด้วยตัวโฟมหนาๆตัวนี้ด้านล่างสีดำๆนะครับ เพื่อทำให้ด้านหลังของตัวลำโพงเนี่ยซีลปิดสนิท ไม่มีอากาศออกนะครับ การทำงานของตัวความถี่ที่เป็นความถี่เสียงกลางและมิดเบสเนี่ยก็สามารถที่จะทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เราค่อนข้างจะเน้นในเรื่องของการหาลำโพงที่ตรงกันกับของเดิมเข้ามาใส่นะครับ แล้วก็ไม่ไปแปลงรถนะครับ พอรถประเภทพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้ามักจะเก็บเป็นการรีสโตร์รถทั้งหมดละ แล้วก็อยากจะได้ทุกอย่างเนี่ยเป็นแบบเดิมๆนะครับ ถัดมานะฮะ สิ่งที่รถคันนี้เนี่ย ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ คันนี้เนี่ยจะแตกต่างจาก ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ ทั่วๆไปตรงที่ว่ารถที่เป็นรถ สอง ประตู แล้วก็คาบริโอเลตด้วยนะครับ ตัวเปิดประทุนตัวนี้เนี่ยจะมีลำโพงตำแหน่งนี้ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ ทั่วๆไปเนี่ยจะไม่มีตู้ลำโพงแบบนี้มานะครับ ทุกอย่างเนี่ยเราก็ยังคงใช้ลำโพงที่เป็นไซส์เดิมนะครับ ของเดิมเนี่ยจะมาพร้อมกันกับตู้ลำโพงด้วยเห็นไหมฮะพลาสติกที่ล้อมรอบอยู่ เราใช้เป็น Audison ตัว เอ พี หกจุดห้า ซี สอง นะครับ ซึ่งเป็นลำโพงวูฟเฟอร์แบบ สอง โอห์มนะครับ สาเหตุเพราะอะไร อ่ะ ผมจะให้ดูลำโพงเก่า ลำโพงเก่าตัวนี้เนี่ยเป็นลำโพง สี่ นิ้ว หมดสภาพละ ไม่มีลำโพงเสียงแหลมตามที่ผมแจ้งไปนะครับ ทีนี้เนี่ย ตัวลำโพงที่เราติดตั้งเข้าไปที่เป็น เอ พี เอ็กซ์ สี่ เนี่ย จะมีตรงกลางอย่างที่เมื่อกี้ที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ย จะเป็นลำโพงเสียงแหลมนะครับ ถัดมานะครับ ตัวลำโพงวูฟเฟอร์ที่แผงประตูเนี่ย อ่ะทุกท่านดูครับ เห็นไหมฮะ สอง โอห์ม ซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องหาตัวลำโพงที่เป็นวูฟเฟอร์ สอง โอห์มเนี่ยเข้ามาใส่เพื่อให้แทนที่ลำโพงตัวเก่าและตรงระบบของเดิมได้นะครับ ก็จะเป็นรหัสตัวนี้ เอ พี หกจุดห้า ซี สอง สอง โอห์มนะครับ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะทำการประกอบเก็บแผงทั้งบนหน้าปัดนะครับ ด้านบน แล้วก็ตัวที่แผงประตูนะครับ อันนี้หลังจากที่ประกอบเก็บงานนะครับ ลำโพงชุดหน้านะครับ แผงประตูประกอบเก็บงานเรียบร้อยทั้งหมดนะครับ บนแดชนะครับ แล้วก็ติดตั้งตัววิทยุเรียบร้อยนะครับ Alpine ยู ที อี เจ็ดสิบสาม อี บี ที นะครับ Single ดิน ตัวใหญ่สุดของ Alpine ณ เวลานี้นะครับ Bluetooth รองรับได้ ยู เอส บี เอฟ เอ็ม นะครับ ครับ อันนี้จะพามาชมในส่วนของลำโพงชุดหลังนะครับ ของเดิมเนี่ยจะเป็นลำโพงขนาด ห้า นิ้ว ไม่มีลำโพงเสียงแหลมนะครับ เราได้ทำการติดตั้งตัวลำโพง Audison ที่เป็นลำโพง Coaxial นะครับ เอ พี เอ็กซ์ หกจุดห้า เป็นขนาด หก นิ้ว สามารถใส่เข้าไปแทนที่ลำโพง ห้า นิ้วเดิมได้เลยนะครับ แล้วส่วนสายลำโพงทั้งคันเนี่ยนะครับ ที่เป็นสีขาวน้ำเงินนะฮะ เราใช้เป็นของ Monster Cable นะครับ ทั้งคันเลย ทั้งหมดลำโพง หก จุด เราใช้ หก เส้นนะครับ เป็นตัว เอ็ม หกร้อย เอส นะครับ เดินใหม่ทั้งหมดเลย เพราะว่าการที่ลดอายุ สามสิบ ปีแล้วเนี่ย ตัวสายลำโพงเดิมเนี่ย อายุการใช้งานหมดสภาพหมดแล้วนะฮะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็ทำการประกอบเก็บแผงทั้งรถทั้งหมดทั้งคันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของลำโพงชุดหลังนะครับ ที่ถูกติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ประกอบเก็บแผงเรียบร้อยทั้งหมดนะครับ อันนี้จะเป็นการติดตั้งตัวฟิวส์แยกนะครับ ใช้เป็นของ Audison Connection นะครับ เป็นฟิวส์แยกที่เข้าไปที่ตัวตู้ sub ของ Audison เอ พี บี เอ็กซ์ สิบ เอ เอส นะครับ ท้ายสุดนะครับทำการติดตั้งตัวตู้ sub นะครับ Audison เอ พี บี เอ็กซ์ สิบ เอ เอส ทู นะครับ ตู้ sub สำเร็จรูปมาพร้อมกันกับกำลังขับในตัว แปดร้อย วัตต์นะครับ ตัวตู้ sub ตัวนี้เนี่ยได้รับรางวัล ไอ เอส เอ Award ด้วยนะครับ ไม่มีการเจาะรถนะครับ เดินสายเข้ามาปุ๊บเสียบปลั๊กใช้งานได้เลย แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะมีตัว Boost Base ไว้ control ตัวตู้ sub เพื่อให้เราสามารถที่จะปรับความแรงของตัวเบสได้นะครับ จากด้านหน้านะฮะ หลังจากติดตั้งเข้าไปนะครับ ครับ ก็อันนี้เป็นตัวส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือจะเป็นตัว Alpine ยู ที อี เจ็ดสิบสาม อี บี ที นะครับ เป็นตัววิทยุที่ยังหาแล้วรูปทรงต่างๆเนี่ยยังพอที่จะเข้ายุคเข้าสมัยกับรถคันนี้ได้อยู่นะครับ เป็นวิทยุใหม่นะครับ สิ่งที่วิทยุเครื่องนี้เนี่ยจะใช้งานได้นะครับ ก็จะมีในส่วนของการใช้งานตัว ยู เอส บี นะครับ มี Bluetooth นะครับ มี เอ เอ็ม มี เอฟ เอ็ม นะครับ ใช้กับตัวเสาอากาศเดิมได้เลยนะฮะ แล้วก็จะมี Auxiliary นะครับ เพื่อ Input สัญญาณแหล่งเสียงจากภายนอกเข้าไปได้นะครับ เอ่อ รองรับตัวที่เป็นการใช้งาน iPod ได้ และที่สำคัญเนี่ยเปลี่ยนสีไฟได้ให้เป็น Ambient เข้ากันกับสีที่เป็นสีออกส้มๆแดงๆที่อยู่ในตัวรถได้นะครับ เอ่อ ทุกอย่างเนี่ยลงล็อกของเดิมได้ทั้งหมดนะครับ ก็ระบบทั้งหมดของเจ้าตัว ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ Cabriolet คันนี้นะครับ ที่เราตั้งใจทำการติดตั้งหรือว่าเป็นการ Restore รถคันนี้เนี่ย ก็เสร็จสิ้นลงทั้งหมดแล้วนะครับ ผมก็ฝากผลงานของ ทู ดิน Thailand ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สอง หก ห้า หก หก ครับ หรือเข้าไปรับชมผลงานอื่นๆนะครับ ที่ Facebook Fanpage YouTube Channel สอง ดิน Thailand ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับ